คนรักเก่าของเอ๋ไพโรจน์เรียกได้ว่าเราจะเห็นอยู่บนจอบ่อยๆสำหรับเอ๋ไพโรจน์เจ้าตัวเป็นน้องชายของจิราภา เจ้าของคณะละครวิทยุ อัชชาวดี บุตรชายของคารม ดาราแห่งคณะละครวิทยุแก้วฟ้า ซึ่งเป็นพี่ชายของไพรัตน์ สังวริบุตร จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ ปวส ช่างอิเล็กทรอนิกส์ และปริญญาโท คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกิก ทางด้านชีวิตรัก ไพโรจน์เคยสมรสกับกชวรรณ มีบุตรด้วยกัน 3 คน คือจิตรดา และรวิกร และกชวรรณ แยกกันอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 2545 ก่อนหย่ากัน และได้อยู่กินกับชยานิตที่อายุห่างกัน 21 ปี แต่มิได้จดทะเบียนสมรส ครั้งหนึ่งเคยจูงบุตรชายวัย 13 ปี พีครวิกร ขอความช่วยเหลือจากมูลนิธิปวีณาหงสกุล เพื่อเด็กและสตรี ในกรณีฟ้องหย่าแบ่งสินสมรสมูลค่ากว่า 47 ล้านบาท หลังฝ่ายสามีออกมาโต้เรื่องฟ้อง พร้อมเผยกับด้านอดีตภรรยา ทรัพย์สินที่ร่วมกันให้แบ่งครึ่งให้ถูกต้อง เรื่องค่าเลี้ยงดูบุตรก็ช่วยกันจ่ายตามส่วนที่ทั้งสองฝ่ายควรรับผิดชอบ และขอให้คนที่ 3 ทำอะไรกับครอบครัวเรา ขอให้เขารับผิดชอบด้วย ขอแค่นี้ไม่จำเป็นต้องจ่ายตังค์ 47 ล้านก็ได้ ไม่ได้อยากได้ แต่อยากให้เขารอรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่ อย่างไรก็ดี เรื่องราวดังกล่าวก็จบลงไป หากใครอยากติดตามชีวิตครอบครัวของเอ๋ไพโรจน์ก็ติดตามได้ที่ Facebook ค่ะ